เมื่อเราเครียด กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายจะหดเกร็ง และจิตใจจะวุ่นวายสับสน ดังนั้น เทคนิคการผ่อนคลายความเครียด ส่วนใหญ่จึงเน้นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และการทำจิตใจให้สงบเป็นหลัก ซึ่งวิธีที่จะนำเสนอในที่นี้จะเป็นวิธีง่ายๆ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยฝึกเกร็งและคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ได้แก่ 1. มือและแขนทั้งสองข้าง โดยกำมือ เกร็งแขน แล้วคลาย ทำ3ครั้งด้วยกันนะคะ 2. หน้าผากและคิ้ว โดย เลิกคิ้วสูง แล้วคลาย ทำ3ครั้งนะคะ ต่อด้วยขมวดคิ้ว แล้วคลาย ทำ3ครั้งเช่นกันนะคะ 3. ตา แก้ม จมูก โดย หลับตาแน่น ย่นจมูก แล้วคลาย ทำ3ครั้งเช่นกันนะคะ 4. ขากรรไกร ลิ้น ริมฝีปากค่ะ โดยกัดฟัน ใช้ลิ้นดันเพดานปาก แล้วคลาย ทำ3ครั้งอีกเช่นกันนะคะ ต่อด้วยเม้มปากแน่น แล้วคลาย ทำ3ครั้งเช่นกันนะคะ 5. คอ โดยก้มหน้าให้คางจรดคอ แล้วเงยหน้าจนสุด แล้วคลายค่ะ ทำด้วยกัน3ครั้งนะคะ 6. อก ไหล่ หลัง โดย ยกไหล่ให้สูง แล้วคลาย ทำ3ครั้งนะคะ 7. หน้าท้องนะคะ โดยเขม่าท้องแล้วคลาย ทำ 3 ครั้งนะคะ 8. เท้าและขาทั้งสองข้าง โดยเหยียดเท้า งอนิ้วเท้า กระดกปลายเท้า ทำแบบนี้ 3 ครั้งนะคะ สำหรับการฝึกคลายเครียดนั้น เมื่อเริ่มฝึกควรฝึกบ่อยๆ วันละ 2-3 ครั้ง และควรฝึกทุกวัน เมื่อฝึกจนชำนาญแล้ว จึงลดลงเหลือเพียงวันละ 1 ครั้งก็พอค่ะ หรืออาจฝึกเฉพาะเมื่อรู้สึกเครียดเท่านั้นก็ได้ค่ะ แต่อยากแนะนำให้ฝึกทุกวันนะคะ โดยเฉพาะก่อนนอน เพราะจะช่วยให้จิตใจสงบ และนอนหลับสบายมากขึ้น อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ